แต่ผมชอบกินหอยทอดมากนะแต่หอยทอด50มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วหอยทอดจานละเท่าไหร่ครับ
หอยทอดจานละ50 บาทครับ
อุ้ยเอา
ข้าวหมูกรอบ40ข้าวหมูแดง40ทุกอย่าง40
เราจะปล่อยร้านนี้ไปจริงๆเหรอหนังเขากรอบเป๊ะเลย หมึกย่าง ไม้ละ4 บาท ฮะ4 บาท
มีนาคม
ก๋วยจั๊บ30 บาทบนโลกใบนี้ยังมี สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับ50 40 30
เย้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เรามาที่ไหนนี่ภูเขาทองภูเขาทองนะฮะ
ใช่ไหม
เราอยู่กันที่นครปฐม
เลิศ
เป็นครั้งแรกที่เราก้าวข้าม safe zone ออกมาเผชิญโลกกว้างที่ต่างจังหวัดเราจะมาพิชิตนครปฐมไปด้วยกันซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มาเริ่มต้นจุดสำคัญสุดเลยก็คือตรงเขาเรียกว่าตลาดนัดองค์พระปฐมเจดีย์นี่ ดูจากสายตาก่อนสุดลูกหูลูกตานะ ใครจำกันได้ก็คลิปที่ให้น้องส่งกันบ้านอะมะม่วงน้ำปลาหวานอะน้องกัปตันที่เป็นคนนครปฐมเขาก็มาซื้อจากตลาดนี้ เดี๋ยวน่าจะได้ผ่านนะ
โอเคไม่รอช้างบแรกเลยนะงบแรกวันนี้50 บาทค่ะ
มาเลยเล่าแผนนิดนึงนะคือวันนี้มั่นใจว่าชนะแน่ๆอยู่แล้วแผนเนี่ยเราจะมาเริ่มอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนขับรถมาเมื่อกี้โซนนอกอ่ะก็มีนะคือตรงนี้มันเป็นเหมือนแหล่งของกินของที่เนี่ย
ของกินเต็มเลย
พี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพี่ปิ้นเซียนนครปฐมนี่
พอได้
พอได้แฟนพี่ปิ้นเนี่ยมายเนี่ยวันนี้มาด้วยเขาเรียนนครปฐมตั้งแต่เด็ก เขาเซียนอยู่แล้ว
มีเจ้าถิ่นแล้ว
ปะ อันนี้ตกลงกันก่อนแบบคือรู้สึกว่าวันนี้ของกินมันเยอะมากเลยเราตั้งโจทย์ไว้แต่ว่าขอซื้อระหว่างทางได้นะนอกโจทย์นะ
จุ๊บจิ๊บเหรอ
กินจุ๊บจิ๊บเบนมอชิตา
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
ใช่ร้านนี้ป่ะน้ำปลาหวานของกัปตันป่ะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับเหมือนน้องเป็นคนนครปฐมเคยซื้อร้านนี้ไปฝากใช่ไหมร้านนี้ดังมากมาทักทายเลยเพราะว่าน้องเคยเอาไปให้ผมกินในช่องแล้วมีแบบไหนบ้างพี่
ที่ป้ายเลยครับ
อ๋อโจ นี่ น้ำปลาหวานกะปิแห้งกะปิน้ำกะปิโบ อ่ะแต่ผมได้กินไปแล้วแหละมาเชียร์เฉยๆขอบคุณมากครับ ครับเฮ้ยเก๋สุกี้อาหารตามสั่งเฮ้ยดูดีนะเฮ้ยโกยซีมี่ด้วย
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับหมดแล้วเหรอครับ ใกล้แล้วเหรอแต่ยังเหลือไหม อยากกินโกยซีมี่
โกยซีมี่มันหมด
หมดแล้วเหรอ โอ้ยตามไม่ทัน
มานี่ต้องกินหอยทอด
เหรอ อ๋อจริงเหรอของดีคือที่แต่ผมชอบกินหอยทอดมากนะแต่หอยทอด50มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วหอยทอดจานละเท่าไหร่ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะร้านเก่าแก่ หอยทอดจานละ50 บาทครับผม
อุ้ยเอา
กี่บาทนะ
50 บาท
เฮ้ย
แต่ว่ามันมีหลายเมนูนะ
ได้แต่หอยทอด50มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอุ้ยได้พอดีเลยอ่ะโอ้ยพี่ขอกินได้ไหมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่พี่จะได้เมนูนี้ในราคา50
ได้ดิ
บาท
พี่มายังไม่เคยกินหอยทอด50 บาทเลยนะ
ใช่เราร้านอื่นเราจะทิ้งเลยเหรอเราเพิ่งถึงเองนะ
หรือว่าจะเดินเดินดูก่อนอีกแป๊บมีอีกหลายร้านนะ
ไปกี่โมงครับ
4 ทุ่มครับ
อุ้ย
ได้อยู่ครับเดินเล่นก่อน
ได้อีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเดินก่อน
ได้
เดี๋ยวได้กลับมาเล็งไว้แล้วนะหอยทอด
ครับ
ข้าวต้มปลากระพงเหรอเอ้า ข้าวต้มปลา ก๋วยเตี๋ยว
มากินอะไรก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวก็50โอ้ยร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ย โจ๊กใส่ไข่45ไม่ใส่ไข่40นี่
แต่หม้อก็ยกออก
หุยร้านนี้เด็ดมากเด็ดมากเดี๋ยวก่อน
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ทอด40
ข้าวหมูกรอบ40ข้าวหมูแดง40ทุกอย่าง40
เราจะปล่อยร้านนี้ไปจริงๆเหรอ
งั้นก็กินเลย 40 งั้นกิน40เลย
แต่มันควรเป็น40 ไง แต่เราต้องไปกิน50ก่อนนะ
กิน50 บาทแผนเป็นไงครับพี่มาตอน
โอเคเดี๋ยวพี่เล็งละคือเดี๋ยวพี่จะไปกินหอยทอดก่อนเพราะว่าหอยทอดเนี่ย50 40 บาทเนี่ยพี่ได้ร้านเมื่อกี้คือมันมีหลายอย่างมากปกติอะเราเดินเข้าไปเราจะต้องหาเมนูที่กินได้เมนูเดียวใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้คือกินได้ทุกเมนู
เมนูค่ะ
สวัสดีครับ สั่งได้เลยตรงนี้ไหมครับเอาเนี่ยครับหอยทอด50 บาทแล้วจ่ายเงินเลยไหมครับจ่ายเลย นี่พี่สั่งไปแล้ว
จ่ายเงินเลยเหรอ
จ่ายเลยเพราะว่าร้านเขาต้องชำระเงินก่อนเข้าไปกิน
โอเคค่ะจ่ายเงินค่ะ
50 บาทนี่ครับ
ถือว่า50 บาทสำเร็จแล้วโอ้โหสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้นนครปฐม
เดี๋ยวเข้าไปกินก่อน
ได้ พี่มาถือกล่องอะไรมา
นี่เหรอ
ใช่กล่องอะไร
กล่องจัดฟันใสนี่ไง
ฮะพี่มาจัดฟันด้วยเหรอแต่ไม่เห็นรู้เลย
เอ้ย ถามจริง
จริงอันนี้ไม่รู้
เต้ยไม่รู้เลยเหรอ คือพี่จัดมาหลายเดือนแล้วนะก็นี่ไงพี่จัดฟันใสของ Clear Collect ไง
อ๋อ
นี่คือวัสดุเขาดีนะเนี่ยพี่จับมาตั้งนานแล้วมันยังใสอยู่เลย
อุ้ยใสมาก
เอาเป็นว่าตอนพี่ใส่อะคนที่คุยกับพี่ไม่รู้เลยเหมือนเต้ย
ใช่เต้ไม่รู้เลย
เต้ยไม่รู้เพราะว่ามันใสอยู่มันเต้ยไม่ใส่ใจ
เต้ใส่ใจพี่มาเต้ใส่ใจแต่เต้ไม่รู้จริงๆ
นั่นแหละเอาเป็นว่าคนไม่รู้จริงๆจนบางทีเนี่ยพี่ต้องบอกว่าเฮ้ยนี่ผมจัดฟันใสอยู่นะแต่จริงๆตั้งแต่พี่ใส่มาพี่ก็ใช้ชีวิตปกติเลยใช้ถ่ายงานใช้แสดงได้หมด คือถอดอย่างเดียวตอนกินถ้าเต้ยมีแผนจะจัดพี่แนะนำเลยอันนี้ของ
อืม
Clear Collect เพราะว่าเขานำเข้าจาก
อืม
United States of America
โอเคพี่มาถ้าเกิดเต้จะจัดพาเต้ไปด้วย
ได้เดี๋ยวพี่พาไปเอง
ได้
แต่ดีพี่ถอดได้ปะ มาแล้วมันเยอะมากนะมันเยอะมากนะ
เยอะมากมาก
ตัวเองอยู่ร้านหอยทอดปะปกติก็คือเท่านี้ถูกปะปริมาณจริงๆเลยนะนี่จริงๆเขาการันตีแล้วใครตามมากินก็คือได้เท่านี้แหละเยอะมาก
50 บาทนะ นับชิ้นสิ
นับยังไงแต่ว่าหอยเนี่ยตึมเลยนะ กรอบแล้วก็ หอมแบบความไหม้ของกระทะจมูกพี่ดีนะหลังๆตั้งแต่ทำรายการอาหารเนี่ย
โอเค โอเค
พี่แยกได้นะ
แยกได้นะเลิศนะ เก่งมาก
ไม่พี่จะบอกว่าสมมุติเรามีรถแล้วเราแบบเราเป็นคนกรุงเทพ ในมุมเราเป็นคนกรุงเทพแล้วถ้าอยากพาแฟนมาเดทแบบ street
อ่า
chic
ได้นะ
ดูแบบเปิดเปลี่ยนบรรยากาศอะเยาวราชคนก็เยอะใช่ไหม
ใช่
สมมติถ้ามาที่เนี่ยชอบขับรถได้ใช้เวลาอยู่กับแฟนบนรถอีกอ่ะแล้วแบบเนี่ยตอนกลางคืนมันดูสวยงามแบบบรรยากาศมันแบบโรแมนติกมากแล้วก็ข้างนอกพี่ปิ้นบอกว่ามีคาเฟ่แบบชิคๆเยอะอะ ก็คือมาจริงๆมาตั้งแต่เย็นได้ นี่โอเคขอบคุณนะครับอร่อยมากอร่อยมากขอบคุณครับ
อ่ะ ถือว่า 50 บาทสำเร็จค่ะ อ่ะ ไม่รอช้าพี่มาร์ทงบต่อไปค่ะ 40 บาท
ไปได้50แล้วไปลุย40กันต่อยังมีอีก และเป้าหมายเดิมของพี่ตามมา
ไปค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ถึงแล้ว กลับมาแล้วตามสัญญานี่ข้าวมันไก่ทอดยอดแหลม คือนี่ตัวเลือกผมเยอะมากนะข้าวมันไก่ทอดหมูกรอบหมูแดงเป็ดย่างไก่อบ40อะไรเด็ดสุดใน5เมนูนี้ครับ งั้นผมเอาข้าวหมูกรอบนี่ไปดูหมูกรอบเขาหั่นเน้นๆเลย คือจริงๆเมื่อกี้คุยกับพี่เขาก็คือว่าจริงๆควรมาก่อน6 โมงเย็นแต่จะบอกว่านี่40
ใช่
บาทข้าวหมูกรอบไข่ต้มตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นะเอาเริ่มจากน้ำราดก่อนนะอ๋อน้ำราดแนวลื่นๆหน่อยลื่นๆคล้ายๆแบบตลาดพลูตลาดพลูก็จะหวานๆใช่ไหมแต่เนี้ยหวานไม่เท่าแต่ว่าจะเพิ่มความเค็มๆของร้านอื่นเข้ามา
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยหมูกรอบหมูกรอบ นี่ อร่อย แล้วก็แต่หมูกรอบเขาจะเป็นทางนี้นะใครสายแบบหมูกรอบมันๆว่าทำไมเขา present หมูกรอบคือหนังเขากรอบเป๊ะเลย เอานะทดสอบความเซียนอาหารนะแม่ครับตอนทำหมูกรอบอะเอาส้อมเจาะหมูกรอบอะครับ ใช่ไหมให้มันกรอบใช่ไหมนี่ไงเซียนไหมเซียนไหมแล้วพี่แม่เคยใช้ไม้จิ้มฟันไหมครับ ลองใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยแม่มันนานกว่า เหรอ อุ๊ย แซวเล่นไหม
ฟันน่ะไม่ได้ขายหรอก
คิดเงินก่อนของผมเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับ
นี่เลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมมีติ๊กเกอร์นี่ด้วยอ่ะ40 บาทอิ่มท้องผมแปะตรงไหนได้บ้าง
แต่ไว้นะ
ตรงนี้เลยเหรออุ้ยได้ที่ดีทุกร้านเลยอ่ะ
อุ้ยเลิศมาก
บอกไว้เลยนะครับว่าติ๊กเกอร์ผมนี่การันตีนะครับว่า40 บาทอิ่มท้องจริงๆโอเคแปะสวยด้วยช่วงนี้
จ่ายเงินเรียบร้อย40 บาทถือว่าสำเร็จค่ะ โอ้ my god ไม่รอช้าแล้วพี่มันงบสุดท้ายแล้วนะ
มา
30 บาทนครปฐมทำได้หรือเปล่า
บาท ทำได้สิ
บ้าหนอ
ได้จริงเพราะว่าเจ้าถิ่นเขาบอกผมมาแล้วไงไมายเนี่ย
ไหนพี่ไมค์
ไมายไปไหนนะชื่อร้านว่าอะไรนะ
ก๋วยจั๊บพญากง
ก๋วยจั๊บพญากงเดี๋ยวไปดูกันมันอยู่ไม่ไกลเนาะแป๊บเดียว 3-4 นาทีถึง ปกติเขามีแต่ผักบุ้งลอยฟ้าแต่นี่คือไอศครีมลอยฟ้า
โอ้โหแล้วเพลงนี้เด็กที่ไหนจะรู้จักด้วยอ่ะ
ไอศครีมลอยฟ้าเอ้าไม่รู้จักกันเหรอ
เด็กเด็ก
เด้เด้
คนดูอ่ะคนดู
เหรอมันเป็นเพลงนี่จากหนังเรื่อง
เก๋าเก๋า
เก๋าเก๋า อันนี้ขอนอกงบนะเพราะว่าอยากลองจริงมันจะลอยยังไงเดี๋ยวเราลองเช็คก่อนยิ่งกว่าตู้ตุ๊กตาผมจะพยายามจนกว่าผมจะรับได้
นี่ไงเราโยกไปดึง
เอาไหนขอดูรอบขอดูรอบขอดูรอบ โอ้ย
ใหญ่ทางใส พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก
โอเคผมจะเอาจนกว่าผมจะได้อันนี้คือถ้วยรับเหรอครับ
ใช่ครับ
มา
ตรงกลางเลยตรงนู้นเลย
ผมพร้อมแล้ว วิ่งได้แล้ว โอเคโอเค
มาลูกต่อไปค่ะ เลิศทำได้ไง
นี่ นี่ เห็นไหมโอ้โหพี่สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่จริงๆตอนแรกมันปิ้นหลุดนะแล้วผมก็กินจากนี่เลยเหรอพี่
เดี๋ยวผมเทใส่ถ้วยให้กิน
อ๋อโอเค งั้นผมเอาถ้วยแบบเต็มๆเมื่อกี้นับไปแล้ว1ลูกเนาะผมเอา4ลูกแล้วกันครับ
สี่ลูกได้
4ลูกนี่ ท็อปปิ้งฟรี3อย่าง
ชิมหน่อยชิมหน่อย เสียงอะไรอะมัด
อย่างเจนนี่ทำไอติมหก ยังอ่อนหัดยิ่งนัก ตอนนี้คือเป้าหมายต่อไปเลยนะเราเป็นก๋วยจั๊บพญากงที่แบบเราได้แบบลายแทงมาเลย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เหมือนได้แต่ทึกๆนั้นแต่ว่าพี่ปิ้นบังคับแวะตรงนี้เพราะอะไร
อ้าวไม่ดีเหรอมีที่นั่งกินขนมหวานริมน้ำ
คือมันอันนี้เห็นแล้วนึกถึงเมลเบิร์น
<laughs> เมลเบิร์นเลยเหรอ
เมลเบิร์นมันจะ
เออจริงนะมีสะพานมีแบบ
มีคลองผ่ากลางเมือง
แต่อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะพามาดูที่จะพามาดูมันทางนี้ทางนี้
หมึกย่าง ไม้ละ4 บาท
บาทจริงเหรอแม่
ฮะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยได้ไหมฮะอันนี้คือไม้ละ4
ไปดูไปหยิบไม้มาดู
บาทเหรอ เดี๋ยวนะ เราเจอกรุงเทพคือไม้ละเท่าไหร่ 40 40 50 บาทขอหยิบนะครับ4
40 50
บาท
ชิมได้นะกูซื้อไว้แล้ว
ให้ชิมก่อนเลยอะครับแล้วค่อยซื้อเนาะ
ค่ะ
ขายวันละกี่ชั่วโมงครับ
เพิ่งเสียบนะ
2-3 ชั่วโมงค่ะ
ก็จะหมดแล้วต่อวันได้ประมาณกี่ไม้พอเคยคำนวณไหม
ค่ะ ก็400-500 ไม้ประมาณนี้
ขายได้วันละ500ไม้แต่ว่าไม้ละ4 บาท งั้นผมเอาเพิ่มอีก10ไม้ครับเอาเป็น20ไม้แล้วประเด็นคือน้ำจิ้มเขากำลังดีนะแบบเขามีน้ำจิ้มกี่แบบมีแบบเดียวเลยใช่ไหมครับ
มีแบบเดียว
คือมันจะแบบหวานๆเผ็ดๆคำเดียวหมด
ของ
แม่อร่อยจริงเนอะ
พี่จ๋าพี่บอกลายแทงเขาหน่อยมันคือตรงไหนตรงเนี้ย
ตรงนี้คือถนนพญากงค่ะ
ถนนพญากงที่
ตลาดล่าง
ตลาดล่างพญากง
หน้าท่าน ค่ะ
จะตั้งง่ายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
4:30ถึง 3 ทุ่มค่ะ
ดีไม่ดีก่อน3 ทุ่มหมดแล้ว
ค่ะ
4:30มาได้เลยป้ายนี่ชัดเจนมากโอเคตามมากันนะจ๊ะ คือตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ไปก๋วยจั๊บเพราะว่าเมื่อกี้มีคุณแม่แล้วก็พาลูกสาวมา2 คนเขาบอกว่ารอเดี๋ยวไปขี่มอเตอร์ไซค์เอาทุเรียนมาให้แป๊บนึงแต่เขาบิดอย่างนี้ สวนเลนไปหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้มันสวนเลนนะ เดี๋ยวไปรอกับลูกสาวเขาก็ได้ เดี๋ยวแล้วคุณแม่หนูขายทุเรียนเหรอ
ใช่
แล้วร้านเขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ซอย 4
ซอย 4อ๋อแล้วเนี่ยเขาทิ้งหนูไว้กับพี่เลยไว้กับพี่เลย กินปลาหมึกไหมเอาป่ะพี่เลี้ยงไปเดี๋ยวไปลองแม่ไปเร็วๆไม่ต้องเกรงใจ เอาปลาหมึกอีก20 ไม้ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
เขมค่ะ
เขม
ขวัญค่ะ
ขวัญกับเขมเรียนที่
พระปฐมค่ะ
พระปฐมคำขวัญเมืองนครปฐมมีอะไรบ้างนะมันคืออะไรนะส้มโอหวานข้าวสารสวยลูกสาวงามนี่เห็นไหม ลูกสาวงามดู นี่มาแล้วนี่ไง
มาละมาละ
แม่ผมรอจริงๆนะเนี่ย นี่
ติดตามมานาน
คือเมื่อกี้แม่ซิ่งมากเลยนะแม่ อันตรายนะแม่นะ
ไม่เป็นไรแค่นี้
ชื่อร้านแม่อะไรบอกเขาหน่อย
ร้านเข็มทุเรียนซอย 4
อ๋อเข็มทุเรียนซอย 4
นี่แบบนี้ นี่เนี่ยติดด้านรถแบบ
โอ้โห เดี๋ยวนะเป็นป้ายชื่อร้านที่ซิ่งมากใครอยากซื้อทุเรียน
ซอย 4
ที่นี่ก็คือเข็มทุเรียนซอย 4อ๋อลูกชายกี่ขวบครับ
13นะครับ
13แล้วลูกสาวบ้านนี้สวยไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้เดี๋ยวก่อนดิชื่ออะไร
ชื่อคุณไดครับ
อ๋อสวยไหมบ้านนี้สวยไหม
ก็สวย
น่ารักแม่เจอกัน นี่นะ ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้คือเราข้ามคลองมาใช่ไหม มันชื่อคลองสักคลองหนึ่งไง <laughs> ที่อยู่รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ข้ามมาเนี่ยร้านก๋วยจั๊บอยู่ข้างหน้านู่นตรงไปเนี่ยถึงละไปเดี๋ยวตามมาข้ามถนนก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ30 บาท ยังอยู่
ยังอยู่ นี่แหละ
ก๋วยจั๊บ30 บาทบนโลกใบนี้ยังมีอยู่งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งก่อนไหมนั่งนอกได้ไหมครับนั่งโอเคครับ เอาก๋วยจั๊บธรรมดาครับไม่เอาเครื่องใน มา
พูดเร็วๆจะกินแล้ว
นี่โชว์ก่อนผมอึ้งไปเลย30 บาทนี่ หมูสับ หมูกรอบมาเน้นๆคือผมไม่ได้สั่งเครื่องในจริงๆเขามีเครื่องในกับเลือดด้วยนะ
แต่ว่าคือมันไม่เอา
แล้วก็ไข่ต้มครึ่งฟองแล้วเส้นมาแบบคลักครากคลักคราก
อิ่มไหมอะแค่มองอะ
อันเนี้ยอิ่ม เป็น30 บาทที่ผมอึ้งแต่ พิเศษเท่าไหร่
40
40ดูแล้วของพี่ปิ้นใส่เครื่องใน
มีเครื่องในมีไส้เส้ยตับมาหมด หมูสับหมูกรอบครบไข่เป็นฟองหนึ่ง
ขอชิมซุปก่อนชิมซุปก่อน
เยอะมาก
คือมันเป็นซุปก๋วยจั๊บน้ำข้นที่ไม่ข้นอ่ะ
รสชาติมันอ่อน
เขาเรียกว่าใสบวกข้นว่าเป็นก๋วยจั๊บน้ำไข่อ่ะ
ฟังดูไม่ดีเลย
ก๋วยจั๊บน้ำไข่
น้ำส้นก็ไม่ดี
เอาเป็นว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างน้ำใสกับน้ำข้น
ใช่
ผมไม่รู้พูดยังไง
คือสีมันดูเป็นน้ำข้นแต่รสชาติมันแบบ body มันจะแบบอ่อนๆซดเพลิน
ๆนี่หมูกรอบเริ่มก๋วยจั๊บต้องเริ่มจากหมูกรอบ แล้วเส้นเขานะเขาจะมาทางแบบเหนียวหนึบเด้งๆในปาก
เด้งๆแต่กัดขาด
แต่จริงหมูกรอบแบบนี้คือต้นตำรับ
อันนี้เป็นหมูทอด
อ๋อหมูทอดอ๋อ
เขาไม่ใช่หมูกรอบ
อร่อยครับ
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 คราวก่อนผมซื้อกลับไป10 ถุง
ความต่างของหมูสับนี่ผมว่าเขาไม่ใช้เนื้อส่วนที่มันมาทำถูกป่ะ
มันจะไม่มีโดนมัน
ใช่มันจะเป็นหมูสับแบบที่เน้นเนื้อเอามาปั้น
ลีนดูจากสี มันจะเป็นเหมือนแบบหมูสับที่ต้มน้ำซุปมาแบบ
อร่อย
ครับอร่อยมากครับ
ซื้อหมูสับกลับบ้านดีกว่า นี่30 บาทใช่ไหมครับ
นี่
30 บาทจริงๆสุดยอดเลยตบมือให้ลุงหน่อยทุกคน
ตบมือค่ะ
ผมขออนุญาตแปะติ๊กเกอร์ได้ไหมครับของรายการผม ร้านนี้30 บาทอิ่มท้องแปะข้างหน้าเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ไปแปะกันดีกว่า แปะให้คุณลุงพรชัยเนียบๆเลยอ่ะเนียบๆเลยอ่ะ
โอเคจ่ายเงินเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
และวันนี้30 บาทพี่มาก็ทำสำเร็จค่ะโอ้ my god สำเร็จอีกแล้วนครปฐม
สำหรับพี่อะโจทย์มันอะไม่ใช่เรื่องยากมากเพราะพี่เชื่อว่าทำได้อยู่แล้วแต่พี่ว้าวกับอาหารของกินของที่นี่จริง
ที่สุด
คือไม่ถึงว่าแบบเอาจริงมันคุ้มอะเอาเป็นว่าเดินในข้างในองค์พระก็ว่าว้าวแล้วรอบบริเวณองค์พระก็เยอะแล้วเนี่ยออกมาอีก step หนึ่งแล้วมาเจอร้านนี้ก็มีอีกโอ้โหนี่ยังไม่ครบนะเนี่ยมีตลาดตรงนี้นี่อะไรไม่ได้เดินนะเนี่ย
คนเดินด้วย
ว้าวมากอ่ะพี่เนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่ามันต้องมีรอบ2แน่ที่นครปฐมแต่ขอพิชิตให้ครบ 77 จังหวัดก่อน
ใช่ โอ๊ยเอาแล้วเหรอจะเดินทาง77เลยเหรอ
ใครอยากให้ไปจังหวัดไหนบอกได้
เอาละมาแล้วเด็กน้อยคอมเมนต์แล้ว
หรือว่าใครเป็นคนนครปฐมหรือว่ามาเรียนนครปฐมเหมือนมายเนี่ยก็พิมพ์มาบอกหน่อยว่าแบบจริงๆในนครปฐมเนี่ยมีร้านเด็ดแล้วก็ราคาแบบคุ้มค่าในเลน50 40 30 ร้านไหนอีกโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่มาจุ50 40 30 EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
เย้สำเร็จตลอดจ้า